ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เขียนไว้ว่า Adobe Genius นะครับ Service Alert มันขึ้นหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ เครื่องของเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีหน้าต่างเนี้ยขึ้นมา แล้วตรงประโยคที่ผมวงอยู่เนี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ข้อความมันก็จะประมาณเนี้ย โดยรวมแล้วความหมายของมันก็คือภายในเครื่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอมโน้ตบุ๊กนะครับ อาจจะมี ตัวโปรแกรมของบริษัท Adobe นะครับที่โดนติดตั้งเข้าไป โดยที่เราอาจจะใช้หรือไม่ได้ใช้ อาจจะเป็นร้านคอมติดตั้งมาให้เรา แล้วมันเกิดหมดอายุนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ จะไม่ให้เราปิดเด้งมากวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ วิธีการแก้ไขก็คือต้อง uninstall โปรแกรมเหล่านั้นออก หรือไม่ก็ไปปิด เจ้าตัวที่มันเด้งๆอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 แนวทาง แต่ถ้าเกิดว่าโปรแกรมเราใช้งานด้วยนะครับ เราก็ไม่อยากเอาออกนะครับ เราก็จะต้องมีแนวทาง ในวันนี้ก็จะมาเสนอแนวทางนั้น แล้วโปรแกรมที่มันมาอยู่ในเครื่องที่เป็นของ Adobe เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โดยประมาณนะครับคร่าวๆที่เป็นตัวหลักๆที่มีอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีหลายโปรแกรมเลยนะครับ แต่ว่าที่เราใช้กันอยู่แล้วเห็นอยู่ก็น่าจะเป็น Photoshop นะครับ แล้วก็ Illustrator แล้วก็ Premiere ที่เอาไว้ตัดต่อหนังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ อีกตัวหนึ่ง ที่มีลงเครื่องแล้วก็ เราไม่ได้ ใส่ใจมากเลย Acrobat นะครับ ในนี้มัน ไม่เห็นมีโลโก้อยู่นะครับ ตัว Acrobat นะ มันก็จะแยกกันนะครับว่าเป็น Adobe Reader กับ Acrobat ไอตัว Reader เนี่ยฟรีนะครับ ส่วนตัว Acrobat เนี่ยไม่ฟรีนะครับ บางทีทางร้านเนี่ยเขาติดตั้งมาให้เราเราก็ไม่รู้เราก็ใช้นะครับ มันมี Acrobat อยู่ มันก็จะขึ้น alert ตัวนี้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Acrobat อยู่ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงต่อ เริ่มแรกนะครับ ให้ท่านกดตุ่ม Ctrl Alternate Delete นะครับ พอกดไปแล้วปุ๊บเราจะได้หน้าต่างนะครับ เขียนไว้ว่า Task Manager โอเคครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรามองหาประโยคนี้ครับ เขียนไว้ว่า process ใน process เนี่ยมันจะมีคำว่าให้หาคำว่า Adobe ให้เจอก่อน ในที่นี้ผมเจอ 2 ตัวนะครับ Adobe Genius Software นะครับ กับ Monitor นะครับ Inter สักอย่าง มันจับมาไม่หมดนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านคลิกขวาตรงประโยคนี้เลยนะครับ Adobe Genius Software นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Open File Location ตรงนี้ที่ผมวง เสร็จแล้วมันจะเด้งพาเรามาเปิดหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างเห็นว่า Program Files Common File แล้วก็ Adobe แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ที่เขียนไว้ว่า Adobe GCC GC GC Client นะครับ ขอโทษที นะครับตัวนี้ ให้เรากดลบนะครับมันไป แต่ว่าเนื่องจากว่ามันทำงานอยู่ มันอาจจะลบไม่ได้ เราก็ใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง rename นะครับ ในที่นี้มันเดิมชื่อ Adobe GC Client นะครับ ผมก็ rename มันโดยเติมคำว่าขีดกลางแล้วก็ 555 ไปนะครับ ผมไม่ได้ลบนะครับ ผมใช้วิธีการ rename เพราะงั้นถ้าเกิดว่า rename แล้ว เวลาเราบูตเครื่องแล้วกลับมาบูตใหม่เนี่ย ตัวโปรแกรม Adobe มันจะหาไฟล์มันไม่เจอนะครับ แล้วเจ้าไฟล์เนี้ยมันเป็นตัว alert ที่มาคอยกวนเราอะมันก็จะไม่ทำงานเพราะว่ามันหาไฟล์ไม่เจอว่าเราเปลี่ยนโฟลเดอร์ไปแล้วนะครับชื่อโฟลเดอร์ไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับให้มาคลิกที่ตุ่ม ช่องพิมพ์นะครับ เรียกหน้าต่าง command ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับ แล้วตรงนี้มันจะขึ้น cmd command prompt นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือกว่า run as administrator นะครับ เราก็จะได้หน้าต่าง command มาแล้ว ให้เราพิมพ์ประโยคนี้นะครับ se เว้นวรรคแล้วก็ delete แล้วก็เว้นวรรค ags service นะครับ กด enter ไปแล้วมันจะขึ้นประโยคว่า sc นะครับ delete service surface นะครับ ก็คือเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไป แล้วเราก็กลับมาที่ช่อง run นะครับเรียกช่อง run แล้วกัน พิมพ์คำว่า service นะครับ แล้วก็กด enter เราจะได้หน้าต่าง service มานะครับ แล้วเราก็ ดูประโยคนี้เขียนไว้ว่า Adobe Genius Software Monitor Service เนี่ยครับ เราก็ คลิกขวานะครับ เลือกคำสั่ง property นะครับ เราได้หน้าต่างมานะครับ เราเลือกตรงช่อง start type ให้เป็น disable แล้วก็ เราก็กด stop นะครับ ให้มันขึ้นสถานะ stop แล้วเราก็กด apply แล้วก็โอเคนะครับ แล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไป เท่านี้จะเป็นการเสร็จสิ้น กระบวนการนะครับ คืออย่างแรกเลยก็ไปเปลี่ยนนะครับโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรมก่อนให้มันเป็นชื่ออื่นนะครับ อย่างที่2เลยก็คือ มาลบสวิตช์นั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็มา rename ไอตัว Service Monitor ที่อยู่ในหน้าต่างสวิตช์นะครับ ก็จะมีอยู่3 section ที่เราต้องทำนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไรสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ทันก็ใช้วิธีการ stop นะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไว้นะครับ ก็จะได้ดูทัน แล้วก็คำสั่งไหนที่มันต้องพิมพ์นะครับ ผมจะทิ้งคำสั่งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะ Copy ไปแล้วก็ ไปกด paste ในช่อง command ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็ลดขั้นตอนการผิดพลาดด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ หวังว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ